คันนี้สิบ ล้าน แต่ว่ามาใส่ออปชั่นถึง สอง ล้าน Mercedes S-Class MAYBACH S ห้าแปดศูนย์ ไม่เหมือนใครแน่นอนว่ารถแบบนี้ก็ยังสามารถใส่ออปชั่นอะไรแบบนี้ไปได้ โอเค และนี่คือที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยสำหรับตัว Mercedes S-Class MAYBACH S ห้าแปดศูนย์ ซึ่งคันนี้สิบ ล้าน แต่ว่ามาใส่ออปชั่นถึง สอง ล้าน ผมพาไปดูรายละเอียดว่าที่ใส่ออปชั่นแต่ละอันที่แบบเจ๋งๆ ที่ผมรู้สึกชอบทั้งคันเนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอนว่าคันนี้รถแบบนี้ก็ยังสามารถใส่ออปชั่นอะไรแบบนี้ไปได้ ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นตัวทางด้านในทั้งหมดเลย ด้านนอกเดิมๆ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ที่จะพาไปดูข้างในว่าคันนี้แต่ละอย่างที่บอก เดี๋ยวเปิดออกมาก่อน ให้ดูข้างใน เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปนั่ง ก่อนนี้ อันนี้ตัวประตูเนี่ยก็มีเปลี่ยนตัวชุดลำโพงที่เป็น Burmester แบบนี้ ซึ่งเปลี่ยนสีตามระบบเดิมรถที่เป็น หกสิบสี่ สี แผงลายไม้ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตรงประตูนะครับ ช่องแอร์ตรงกลาง ทางด้านซ้าย แล้วก็รวมไปถึงด้านหลังเนี่ย อันนี้มีการเปลี่ยนออกทั้งหมดของเดิมจะเป็นลายไม้สีอ่อนๆนะครับ ไม่ได้แบบ glossy เป็นแบบด้าน แล้วก็มีสีขาว ตัวเนี้ยมีการใส่ตัว จอที่เป็นแบบ cluster สาม ดี นะครับ คือของเดิมที่เป็นรถ S-Class MAYBACH หรือว่า S-Class ที่เป็นรุ่นปกติตัวเนี้ยจะเป็นจอเรือนไมล์ที่เป็นแบบปกติใน สาม ดี เนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันที่จะต้องใส่ตัวจอแล้วก็ติดตั้ง coding เพิ่มเข้าไป คือถ้ามองจากระยะสายตานะครับตรงกลางเนี่ยพอเราขยับหัวซ้ายขวาเนี่ยมันก็จะมีแนวตื้นแนวลึก คือไม่เคยเห็นในรุ่นอื่น และอันเนี้ยเป็นรุ่นแรกที่ใส่และติดตั้งรู้สึกว่าเท่มากแล้วแบบมันล้ำมากแต่ว่าเห็นแค่คนขับนะ คนนั่งด้านหลัง คนนั่งด้านข้างไม่เห็น เวลาจะใช้งานก็คือกดไปที่ปุ่ม สาม ดี ตรงนี้ อันนี้เปิดอยู่ อันนี้กดปิด อันนี้ปิดปุ๊บ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหน จากซ้ายจากขวาเนี่ย ด้านหน้าก็จะเป็นแบบปกติ ตัวออปชันนี้มูลค่าแสนกว่าบาทนะครับ ใส่ลงไปตัวนี้เป็นแบบ สาม ดี ไม่ว่าจะไปที่เมนูอื่นๆนะครับ ยิ่งเมนูอื่นเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่ามันมีอย่างรูปภูเขาที่มันอยู่ลึกกว่า รูปฟังก์ชันเมนูที่มันมี มีตื้นมีลึกคือ สาม ดี อ่ะ ไม่ต้องใส่แว่นนะ แต่คือเห็นเลยว่ามันมันเป็น สาม ดี แต่ว่าอันนี้ผมชอบที่เป็นโหมดสปอร์ตมากที่สุดนะครับ ตัว สาม ดี แบบนี้ อ่ะ อย่างที่ผมบอกว่าให้เช็คดูว่าตัวลำโพง Burmester ตัวเนี้ยที่เปลี่ยนสี Ambient Light เนี่ยทำงานตามปกติสามารถควบคุมจากตัวของเดิมรถได้เลย ปรับที่ Comfort แล้วก็ไปที่ไฟเรืองแสง อันนี้สีเขียวให้ดู ไปที่สีม่วงนะฮะ สีน้ำเงิน อันนี้เปลี่ยนจากหน้าจอนะ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ของแท้ของเยอรมันที่สั่งมาเปลี่ยนให้ แบบตรงรุ่น S-Class ที่เป็นรุ่นปกติที่ไม่ใช่ ห้าแปดศูนย์ อี MAYBACH ก็ทำได้นะครับ ก็คือทำได้ทั้งตัว MAYBACH แล้วก็ตัวธรรมดา อันนี้เป็นสี อ่ะ ผมจบไว้ที่สีเขียว อันนี้ตัวลำโพง แล้วก็คันนี้จริงๆ ไฮไลท์คันนี้จะไปอยู่ที่ในส่วนของทางด้านหลัง นะครับ เดี๋ยวผมลองไปย้ายไปที่นั่งด้านหลัง โอเค แล้วนี่ก็ในส่วนของ ทางด้านในนะครับ ก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างตัว ลายไม้ตรงนี้ หรือว่าทางมือจับตรงเนี้ย ก็มีการเปลี่ยนออกทั้งหมดเป็นสีโค้ดออปชั่น เอช ยี่สิบเก้า คือต้องบอกว่าไอตัว ลายตรงเนี้ยของ Mercedes S-Class หรือว่า Benz ทุกรุ่นเนี่ยเขาก็จะมีรหัสโค้ดสีที่เป็นของแต่ละรุ่น แต่ละรุ่นก็จะมีโค้ดสีที่ไม่เหมือนกัน อันนี้ลูกค้า request มาตามแคตตาล็อกเมืองไทยไม่มีมา บอกอยากได้ที่เป็น เอช ยี่สิบเก้า คือเนื้อไม้ก็จะมีความ เหมือนบางมุมนะครับ ผมมองแล้วมันจะเหมือนแบบแดงๆบ้างน้ำตาลบ้างอะไรเงี้ยจะไม่เหมือนกัน คันนี้เท่ากับเป็นคันเดียวในเมืองไทยที่ใส่เป็นออปชั่นลายไม้ตัวนี้ ซึ่งสั่งจากที่ร้านนะครับ แล้วก็ตัวทางด้านหน้าผมนี้ก็จะเป็นตัว เบาะที่เป็น แอล อี ดี อันนี้คลุมไว้อยู่นะ พอดีจะส่งมอบรถลูกค้าแล้วของใหม่ เปลี่ยนเป็นเบาะที่เป็น แอล อี ดี สามารถ ควบคุมเปลี่ยนสีตามระบบเหมือนอย่างที่บอกว่าตัว Burmester แล้วก็ตัวนี้มีการใส่ชุดคอนโซล MAYBACH เข้าไปใหม่ ถ้าเป็นคอนโซลเดิมตัวนี้จะไม่มีตัวที่เป็น หลุมที่วางแก้วแบบนี้ นะครับ เนี่ยเป็นแบบเย็นได้ เป็นแบบร้อนก็ได้ แล้วก็ตัวนี้ชุดแก้วแชมเปญราคาหลักแสนครับ ก็จะวางล็อกอยู่ตำแหน่งตรงนี้ ไม่ว่ารถจะขยับเนี่ยไปยังไงนะครับ ตัวนี้ตัวแก้วก็จะถูกล็อกไว้ แล้วก็มีระบบ Wireless Charger ที่ยังเหมือนเดิม แล้วก็ตัว iPad ที่ยังวางตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังที่เป็นแบบตู้เย็นนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนทั้งหมด เพราะของเดิมที่เป็นลายไม้สีด้าน ตัวนี้ก็จะเป็น แบบนี้ แล้วก็มีเปิด ตู้เย็นให้สามารถใช้งานจริงได้แบบนี้ เนี่ยอันนี้เปิดฝามาก็จะเป็นช่องแช่เย็นแบบนี้ สามารถเลือกปรับแบบแช่ได้ว่าเย็นระดับหนึ่งหรือเย็นระดับสองนะครับ อันนี้ตัวตู้เย็น ด้านหลังตัวลายไม้เนี่ยก็เปลี่ยนออกทั้งหมดไม่ได้เปลี่ยนแค่บางจุด คือจุดที่เป็นออปชันที่เป็นสีของเดิมที่เป็นลายไม้แบบด้านเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นแบบเงาทั้งหมด แล้วก็อีกหนึ่งออปชันตัวนี้มีการเพิ่มปุ่มตัวนี้เข้ามาเป็นปุ่มสั่งงานปิดเปิดประตูโดยใช้ปุ่มแบบนี้ ก็จะปิดอัตโนมัติง่ายๆแบบนี้ครับ เพราะว่าของเดิมก็จะต้องเปิดตัวนี้นะครับ แล้วก็ดึงเปิด แต่อันนี้ก็กดจากตรงนี้เพื่อปิดแบบอัตโนมัติ คือแค่คลิกเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าจะเปิดก็กดแบบนี้ก็ได้ กดค้าง อ่า แล้วผมให้ดูอีกออปชันหนึ่งที่ใส่เพิ่มเข้าไปที่ไม่ใช่แค่ปุ่มตัวนี้คือแบบ hand swing คือหล่อมากตัวนี้แค่โบกมืออย่างเงี้ยนะปึ๊บ ปิดประตูก็ประตูปิด สบายๆ แล้วก็ไอตัวฟังก์ชันประตูทางด้านหลังนะครับคือตัวนี้ก็ผมทำการ coding ใส่เข้าไปด้วย เพื่อความสะดวกสบายที่แบบครบเหมือนโรงงานนะครับ ตัวนี้ถ้าเข้าไปที่ในระบบอย่างรถยนต์เนี่ย แล้วก็มาที่ตัว Comfort ก็จะมีเมนูเขียนว่าประตูแบบ Comfort ซึ่งปกติถ้าเราไม่ได้ใส่ออปชันตัวนี้ลงไปนะครับ หรือว่าไม่ได้ coding ลงไปตัวนี้ก็ไม่สามารถใช้งานได้ และจะไม่มีตัวฟังก์ชันที่เป็นประตูแบบ Comfort ตัวนี้ผมใส่เข้าไป ลองกดแบบนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนสอง section เดี๋ยวผมลองรีวิวให้ดูตั้งแต่ section แรกก่อน จะเขียนว่าสั่งงานประตูแบบ Comfort กดปุ๊บ ตัวนี้ก็จะมีประตูซ้ายประตูขวา ผมก็จะกดเปิดปุ๊บ ประตูทางด้านหลังเนี่ยก็จะเปิดออกอัตโนมัติ เดี๋ยวผมลองทางประตูซ้ายนะครับ เลื่อนไปสุดปุ๊บ แล้วแบบค้างไว้ ประตูทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเปิดออก ทีนี้อยากจะปิดประตูสองข้างก็ได้ เพียงแค่กดว่าปิดทั้งหมดค้างแบบนี้นะครับ ประตูทั้งสองบานก็จะปิดออก เราก็สามารถที่จะเห็นทั้งรูปที่เป็น ทรี ดี รูปประตูเนี่ยปิดเรียบร้อย เปิดใหม่นะครับ อีกครั้งหนึ่งจิ้มปุ๊บลากค้าง แล้วก็ประตูหลังเนี่ยก็จะเปิด ทางซ้ายครับจิ้มแล้วก็ลากเปิดปุ๊บ ประตูหลังก็จะเปิดแบบนี้ใช้งานสะดวกสบาย ปิดทั้งหมดอีกทีหนึ่งครับ จิ้มค้าง ประตูก็ จะปิดออกมาทั้งสองข้างแบบนี้สุดยอด โอเค และในแบบส่วน section ที่สองก็คือรายการโปรดบนกุญแจ เป็นออปชันที่ถ้าเรากดกุญแจปลดล็อกค้างไว้เนี่ยอยู่ข้างนอกรถนะครับ กุญแจก็สั่งงานให้รถทำตามอย่างที่เราเซตค่าไว้อย่าง ถ้าเป็นแบบ standard มันก็คือการเปิดกระจกหน้าต่างแบบ comfort สมมุติเรากดค้างไว้ปุ๊บตัวกระจกก็จะลงลดลงมา แต่วันนี้เป็นออปชันที่เราเสริมเข้าไปสำหรับการเปิดประตูอัตโนมัติ MAYBACH ผมเลือกเป็นประตูด้านหลังขวา เดี๋ยวลองดับรถแล้วเดี๋ยวผมล็อกรถแล้วให้ดูว่ากดกุญแจแล้วเป็นแบบไหนครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเดี๋ยวผมก็ลองกดล็อกรถก่อน ปึ๊บตะกี้ที่เราเลือก section ที่สองนะครับ เรื่องการกดกุญแจเนี่ยประตูอัตโนมัติทางด้านหลังขวา เดี๋ยวผมลองกดนะครับ กดค้าง เนี่ยประตูก็จะเปิดมาอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย ต้องบอกว่าเราสามารถเลือกเปลี่ยนโหมดก็ได้ว่าอยากให้เป็นเปิดประตูทางด้านซ้ายหลัง หรือว่าอย่างที่บอกถ้าเป็น original โรงงานเนี่ย จะไม่มีออปชันสองกับสามให้เลือก จะมีให้เลือกแค่ว่ากดค้างปุ๊บ แล้วก็กระจกทั้งหมดลง เดี๋ยวผมลองให้ดูว่าถ้าเป็น โอเค อันนี้เดี๋ยวผมตั้งค่าคืน original โรงงานแล้วนะครับ ที่ว่ากดปลดล็อกค้างแล้วก็ให้หน้าต่างทั้งหมดเนี่ยลงมาแบบนี้ สมมุติเราเดินมาใกล้ๆรถครับ แล้วก็กดปลดล็อกค้างปุ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วก็สักพักเนี่ยตัวหน้าต่างเนี่ยก็จะลงมาแบบนี้สี่ด้าน อันนี้คือเป็นฟังก์ชันเดิมของตัวรถ แต่ว่าที่เป็นไฮไลท์ของมันเนี่ยอย่างที่บอกว่าคือประตูอัตโนมัตินะครับ ที่มีฟังก์ชันเพิ่มเข้ามาที่ผมทำการ coding ใส่เข้าไป ให้สามารถกดค้างปุ๊บแล้วก็เปิดมา มีคนขับรถมานะครับ เราเดินมาบอกเขาเลยว่ากดกุญแจปลดล็อกค้างไว้เนี่ย แล้วก็ประตูก็จะเปิดออกมาเซตแบบนั้นดีกว่า เพราะว่าไม่ค่อยมีคนใช้ที่เป็นแบบ กดเพื่อให้หน้าต่างมันมันลงมาทั้งหมดหรอกแบบนี้ และนี่ก็เป็นตัว Mercedes-Benz S-Class เอส ห้าแปดศูนย์ อี MAYBACH นะครับที่ทางร้านเนี่ยได้ทำการเสริมออปชั่นแบบจัดเต็มมูลค่า สอง ล้านกว่าบาท ซึ่งเป็นคันแรกและคันเดียวในเมืองไทยที่ทำออปชั่นได้หล่อๆแบบนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจชุดแต่ง S-Class ไม่ว่าจะเป็นรุ่นธรรมดารุ่น MAYBACH นะครับสามารถสอบถามที่ร้านเข้ามาได้เลยครับผม